ผมก็คิดว่าสิอยากได้รถอันนี้อยู่เลย
พระเอกเว้ากันค่ะพี่น้อง
ว่าสิรถตู้หรือว่ารถอันว่าจะเหนือว่ะ
รถไดมอนด์กับรถมานะไม่มีที่นั่งค่ะตอนนี้
ของมันน่ะบ่มีอีหลี
มานะ <coughs> เดี๋ยวว่าอ๋อสุรคันได้กระติม
แฮงใหญ่แฮงหลาย
<laughs> แห้งไงแห้งหลาย
แฮงใหญ่แฮงโหก
แห้งไง
คือเฮียนคือกันคันเฮียนน้อยๆนี่ของบ่หลายแต่ว่าเฮียนใหญ่ๆของหลายบักคัก
แม่น
มันสิบ่หกหรอกแต่เฮาบ่สะอะนะ
แม่น
แล้วเฮามักสะเด้บัดนี้
แต่ว่า คือยังมันเว้าใส่เอื้อยนี่ล่ะ
เราต้องมีเวลากับมันดีเราต้องมีเวลากับสิ่งของของเราเราต้อง
ไดมอนด์จะกลับขอนแก่นก่อนป๊าดมาไล่พวกนี้มาเป็นตาหนักแท้
แม่น
นี่โอ้เป็นพวกนี้ไหม
พวกนี้คือกงเลงกลางมากเลย
เต็มครับ Happy birthday
Happy Birthday ไดมอนด์โอ้ยสองคนนี้เขาเกิดต่อกันค่ะคนหนึ่ง
เยี่ยฝั่งนี้เหรอ
ใช่ 90 เลย
เกิดวันที่ 9
90นะครับขอให้พี่ไดมอนด์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับย้อนหลังก็แล้วกันนะครับ
เอาอวยพรกันไป
ครับเช่นกันมือนี้11ย้อนหลังบางลาคือกัน มันมาปังๆตลอดไป
ขอบคุณหลายๆครับแพงซื้อมาไว้แบบนี้เนาะ
นี่ละ
เสีย
รถนี่เราก็ลงขนเงินขนคำ
อีหยังพ่อพ่อคิดฮอดลาบ่
เสียข้างในกับขนเงิน
พ่อยัง
โอ้เป็นผัวเก่า
ผู้ว่าผู้สาวกันอยู่เป็นผัว เออผัวเก่าอยู่ เป็นหยังคือบ่เบิ่งรถเบิ่งล่า
เดี๋ยวส่งทางผู้บ่าวกันพ่อ ไดมอนด์เดินทางปลอดภัยเด้อมานาเด้อทุกผู้ทุกคน
เป็นหยังคือบ่เบิ่งรถแน่ก่อว่า
เบิ่งรถอีหยัง
คือให้เขามาเหี่ยวแต่คักแท้
อันที่รักเป็นที่รักแล้วเดี๋ยวคิดกากินปากซะเนาะ
เออ เออ บ่เป็นหยังดอกพ่ออนุญาต
ขออนุญาตบ่ ในนามของมันเมียเก่าอยากจะบอกว่า
แฟน
เอาแฟนติ
อืม
เอาเขาวางซั่นบ่
แม่นเป็นแฟนกัน
แฟนกันซื่อๆ
แฟนกันซื่อๆแม่นเป็นคนดีอยู่คนดีที่ชั่วที่สุด
แสดงว่าหลาบ่ได้ซัวปานใดดอกซั่น พ่อรู้บ่ล่ะมาอยู่สาวน้อยแล้วได้ผัว4คนเลย
<laughs> พอดีกับแม่นติ
ฮอดดี
เอ็ดดี้กับแม่น
แม่นพี่ฮอดดีกับแม่
<laughs>
พ่อใหญ่แอดดี้พ่อใหญ่ฮอดดี้พ่อใหญ่เขมพ่อใหญ่พ่อนี่ผัวหลาบเลย
เออ มีมันลากินแต่เบอร์หนึ่งเลยวะ
แน่นอนพ่อโจแล้วจัดสรรจ้ะ
อีหลี
เราหาผัวให้หนูดีดี
ขนาดอ้อมแอมยังได้แต่อันไอเพชรกับอันได้พี่โอเนาะแมน
ไอโอ ได้สองคนหนึ่ง
แมน
พี่ออมแอมแพ้หนูเนี่ย
เหลืออีกอยู่ได้สิโคเบอร์อันพ่อจะโคบอยู่ลูก
ครบอันไหน
โคเบอร์นี่แหละที่เอาอีหลาไปเป็นนางเอก
อะไรผัวอีกปะเนี่ย
ผัวนี่กำลังคิดอยู่ในการใช้ละผู้หนึ่ง
โอ้ยเยสิว่าต่อ เอามาเป็นผัวแล้วมาเป็นแม่
การใช้ว่าก็ว่าเด้อให้ปากไปหาคนเหี่ยวสิรถแน่
เป็นจังไหน
ให้ปากแน่ อัน
เมียพี่หลีบ่อยู่นี่
อีหลีอันยืนบังเหี่ยวนี่ก็บ่ว่าดอกแต่ว่าเหี่ยวเส้นรถเลยนี่ บ่มี
เออ
ผมถามแน่ว่ามีสามัญสำนึกบ่นี่รถตู้คันนี้คันผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้ว
เออเอาเลยพอ
สมอง รถข่อยบ่ได้ซื้อมาคันละ5 บาท10 บาทข่อยผ่อนบ่ทันเบิดอยู่คันละเป็นล้าน
อืม
ข่อยเสียเงินล้างเทื่อละ200 300 400 500เหี่ยวจังได๋จังมาเหี่ยวใส่รถยืนบังเหี่ยวบ่ว่าเลยมาเหี่ยวใส่รถเดี๋ยวสิไปโพสต์ได้คือ10
เออ เจอเลยพี่น้องค่ะ
อีหลี
พ่อหนูศูนย์แล้ว ผัวเก่าป๋อมแปมศูนย์ค่ะ
อยากให้ฮู้ ผัวแฟนล่ะ
แฟน
จ้าลูก
ใส่คำว่าผัวบ่ได้บ่
ก็ได้ลูก
บ่ได้บ่
โอ้ย
โอ้ยแบบแต่ขี้กากินหัวเถอะเนาะเนาะ
จับแต่แขนซื่อๆก็ได้ให้เป็นผัว
ได้เลี้ยงแหมได้เลี้ยง
ก็นั่นล่ะในเรื่องอะไรจับแขนซื่อๆ
โอ้ยอยู่นำกันปานนั้นก็สิบ่ได้เป็นผัวอยู่ติ
แม่นเด้เนาะ
เนาะแม่เนาะ
เอาเนี่ย
แม่นอยู่นี่เนาะจ้า
อันนี้ลูก
เนี่ย
ลูกยังไม่ได้เฒ่าก็พอจะไป
เอา กะติเถาน้ำพอไปแล้วเนาะ
โอ้ มัจจิว่า
อย่าเด้ออย่าหลุยเด้ออยู่นี่เขาแขวคมเด้อเด้
นั่น จิไม่ใส่ว้าทุบน้ำหนาออกมาได้เว้ยมันเป็นรถเท่ารถออกมาได้
อยากจะบอก เจ้าของก็ออก
กูในห้อง
ออกมาได้เลย
บ่มื้อนี้พ่อใหญ่เข็มเลาไห้คักคัก
เป็นยัง
เลาอิน
โอ้
ไห้อีหลีเด้ที่แรกน้ำตา
ผู้ใดให้หรือได้น้ำตาเที่ยวเนื้อ
ที่แรกน้ำตาเทียม
บัวที่แรกมันจีออกอยู่แล้วเพิ่นอยากได้เลี้ยวเพิ่นเลยเอาน้ำตาเทียมมาใส่
อือ
แต่ก็บอกนิ้วแย่ตายห้อง
บัดนี้พ่อไห้แล้วไห้ลวงไห้เลยแม่ไห้ลงบ่เป็น
บ่เดี๋ยว อันอ้ายให้แล้วป๋อมแป๋มมันออกฉากไปมันเฮ็ดจั่งใดรู้จักบ่มันดิ้นหัวร้อนสะใจ
สวยดีว่ะ
แต่อยู่สิล่ะ
บ่ได้ซึ่ง
แม่เป็นหัวว่าซั่น
เพิ่นว่าแม่นเฮาสิแนมเบิ่งเพิ่น
บ
จางเขาก็บ่แนม
่ บ่ล่ะอยากหัวอีพ่อล่ะเห็นอีพ่อไห้แล้วว่าล่ะสะใจเด้ล่ะว่าจั่งซี้ล่ะ
เขากำลัง ดึงอารมณ์ลงสุดดิ่ง บ้านนี้เอาไปอันอิหยังก็
ค่ะแม่
เอาไปตากแดดบานยังกลับมาให้ใหม่น้ำตามันก็หนีไปอยู่กิโล8ตัวมันจะกลับมาฮอดบาน
บ่ล่ะได้บ่ได้ไปเทิงรถโดยสารน่ะ
เออ
โอ๊ยอีพ่ออีพ่อว่าติพ่อพ่อล่ะอยากได้อันนี้ว่าสิว่า
ช่วยดี
พ่อจั่งใดพ่อจั่งใดติ
เขาให้ว่าอ้ายมาเอิ้นพ่อ
พ่อพ่อล่ะอยากได้ชุดนี้ล่ะ สิได้ออกง่ายบ่เราเอ้าผัวล่ะบ่ทันได้ไป
ผัวใหม่ติ อุ้ยเจ้าของวงนะนี่
ไปไสล่ะ
ก็
หล้านี่เป็นเจ้าของวงเดะ
เออนั่นล่ะไปขึ้นรถไป
อย่าเฮ็ดหยังผิดหูผิดตาหล้าเดะหล้าจัดการเลย
อ่าก็
ในเรื่อง ในเรื่องหล้าเป็นเจ้าของวงเดะนี่ หล้าเอาเต้าไต่บักคัก ซั่วสิได้เริ่มจากตลก เดี๋ยวสิว่าให้ฟังอย่าเพิ่งไป
เป็นเจ้าของวงมาตี อยากจะก็มาไทยมีจัก3 ปีเลย เป็นเจ้าของวงเงาเลย
อิหยัง อิหยังนี่
ขอตรวจครับสอ
โอ้คือหล้าแม่นบ่โอ้คือเพิ่นเซ็ตตีนให้เรานั่นนะ
เอาไอ้ เขียมขวดน้ำมันเงี้ยวได้นี่
อ้าว
ประเทศไทยเงี้ยนะ
อีพ่อไปดมนะ
เดี๋ยว ลูกยังมาช่วยแต่พ่อดมเกือบหาขวบเงอ
เอาพอดมเกลือปะ
กูเมื่อย ฮะ
เออ
เอา
น้ำไม่เห็ดเฮียเจตีนน้อง
เอามาเฮ็ดเหี้ยใส่ตีนหลานซื่อๆนี่แหมแม่ จัดการเราเลยอย่าเด้ออันนี้เป็นอาเจ้ทีมคอสตูม วงหล้าเด้อนี่เด้อ อยู่ๆมาซื่อก็ได้เป็นอาเจ้ทีมคอสตูมงงบ่
เฮ็ดอีหยังเจ้าล่างหยัง
เขาเหี่ยวใส่รถเราแม่สมน้ำหน้าเราแน่
ล่างเงียว อ๋อ
โอ้ย
เขาเจ้าฮู้จะได้ว่าเป็นหัวเหี่ยว
โอ้ย
บ่แม่นห้อยเหี่ยวเขาเห็น ยางไม่เห็นห้อยยางมาแทนที่สิลบหัน
จีผู้ชายผู้หญิง
เราสิไปโพสต์ด่าอยู่
ใช่ผู้หญิงยังมายืนเหี่ยวเอาเจ้าทำท่าดูเอา
จี ปล่อยก็มายืนเหี่ยว
บ่โอ้
โอ้ยซุมยโสมันเป็นจั่งซี้บ่คือพ่อ
เดี๋ยว
ขึ้นฮอดบ่คักแม่ขึ้นฮอดบ่มีผู้ด่าบ่มีผู้จม
บ่ เจ้าก็นึกภาพออกเลยคือจีฟุ้งแบบ <laughs>
ข่อยเฮ็ดน้อยๆเจ้าก็อย่าสคิดจินตนาการไปปานนั้น
ข้อยบ่ได้จินตนาการข้อยนึก
เออ
รถไผรถบอสติ
มื้อใดเจ้าสิมาอีกเจ้าบ่มาง่ายบ่
บ่ได้ทันได้มาง่ายดอก
เจ้าไปเตียงแต่กุ้งบ่
ข้อยปวดหัวว่าซั้น
ค่ารถไผนี่
เออ
จั่งใดจั่งให้ข้อยขึ้นแต่ฉากแรกฮอดเต้ยลา2 ชั่วโมง ปวดหัวเด้อ
เออข่อยเบิ่งเจ้าโอ้หน้าเจ้าเบคือขี้ควายนี่อยู่เทิงทาง
โอ้ ข้อยลืมท่าฟ้อนเบิดเอาโลด
แต่ข่อยก็ฟ้อนบ่ได้ท่าเจ้าว่าน่ะท่าใหม่เด้อน่ะ
ท่าใหม่ไสข้อยจำได้อยู่ท่านั้นท่าเก่า แต่ข้อยลืม
ไม่
โอ้ยจะมาฟ้อนยามใดฟ้อนแต่2 เดือนก่อนนี่
นี่แหมท่านี่แหม
เออเออ
ข้อยลืม คัน
อีพ่อมาจากงาน
ไม่ได้ฟันโดนเรื่อง
ฮะ
มาฮอดมื้อใดนี่
พ่อมามื้อนี้ล่ะมาถ่าย
เอามาหอดมาแรกนี่ดิ
บ่แม่นมามื้อเดียว
มาเช่ามา
เออโอ้ยกูเจ้าเกินเพลงนั่นแหม่
นี่บ่
เฮ็ดเกินไหน
คนรุ่นว่าสั่นมือนี่คนว่า ไปซะเนาะเข็มกับมนต์ไส้ เสียคนจะโสซะเนาะเขาว่า
เจ้ารู้บ่ข้อยบ่กิน
คอยกัดแขวยุ่มด่ากับเจ้าว่าสั่นเออ
ข้อย บ่อยู่นำอั่นแม่เลย แม่อยู่ในเต็นท์ข้อยมาอยู่ในรถผู้เดียวแม่ปอ
เออ เออเออ เออ
ข้อยแฮ่งเป็นคนปฏิเสธคนบ่เป็นอยู่ เขาเจ้ามอบหยังมาให้ข้อยก็เอาโลด
แม่ปอแล้วอยู่ในย่อพื้นแล้วไรแม่
ม่วนกะรอ
แม่แล้วเว้าพื้นเจ้า
รุ่นน้ำเจ้าว่าสั่นก็บ่เกินจักเทียเนาะเออไปแล้ว
แล้วเว้าพื้นเจ้าแม่ล่ะมีพยานหลักฐาน
เวลาเขาเด้อ
เอาแม่นบ่ทันเคยเกินจักเทื่อเพลงนั้นเกือบแม่นตาย
เอา
ฉันว่าฉันบอกแล้วว่าศิลปินดูสคริปต์ใช่ไหมฉันพิมพ์ไปแล้วใช่ไหมเออดูสคริปต์ด้วย
ใช่
ฉันพิมพ์ไปแล้ว
หล่าบ่เคยห่วงเพราะมันบ่ฮอดเพลงหล่า
ถ้ามือว่านหอดนะ
ยังมาฟุกอยู่สองมื้อฮอดล่ะเลยมื้อฮอดเพลงหล่าแล้ว
อีหล่าไลฟ์สดติลูก
บ่
ได้คลิปโดนตาย
อุ๊ยฮอดแล้วตัวนี้
เออ
เพราะละมั้งแย่
อุ๊ยเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
โอ๊ย